สวัสดีครับ ชาวลัคนากันนะครับดวงนี้เป็นดวงความรักนะครับขอเท้าความ เอ่อเรื่องดาวราหูที่ผ่านมาก่อน ซึ่งผมเคยทำนายไว้คลิปก่อนหน้าแล้วนะครับว่าราหูเนี่ยที่เล็งรักท่านเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะย้ายออกในเดือนพฤษภาคม เราก็ต้องเท้าความก่อนว่าช่วงที่ดาวราหูอยู่เนี่ยเขา ทำอะไรกับท่านไว้บ้างดาวราหูนะครับดวงนี้นะครับมาจากภพอริ ดาวประจำภพภพอริหมายความว่าท่านอาจจะมีเหตุให้ได้คู่ศัตรูเป็นเหตุทำให้ได้คู่เช่นศัตรูของศัตรูคือมิตร มีเหตุศัตรูทำให้ได้คู่ ศัตรูของศัตรูคือมิตรหรือการคบกันเพราะว่าต้องจำเป็นเพราะด้วยผลประโยชน์อะไรบางอย่างแต่ดาวราหูนั้นมีข้อเสียก็คือ มักจะ ให้คุณในตอนแรก และจะ เสื่อมคุณตรงนั้นไปเนี่ย เอ่อหลังจาก ในในคือมันมีปัญหาเรื่องความไม่ยั่งยืน นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าท่านราหูราหูตอนเล็งรักท่านเนี่ยถ้าท่านมีการเรียนรู้มีความเข้าใจมากพอถึงราหูย้ายออกไปก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ดาวราหูเมื่อมาเล็งรักมันจะเป็นความรักที่มักจะเป็นแบบเออเป็นโปรโมชั่นเป็น passion นะครับเมื่อดาวราหูย้ายออกโปรโมชั่นก็จะหมดไปหรือ passion มันค่อนข้างจะเสื่อมแรงดึงดูดแปลกใหม่ก็น้อยไป อย่าลืมนะครับว่าแม้โปรโมชั่น จะจะหมดลงจะลดลงแต่ความเข้าใจมากขึ้นเพราะว่า ระหว่างที่ดาวราหูมันอยู่ระหว่างที่ท่านมีโปรโมชั่นหรือ passion กันอยู่นั้น ระหว่างนั้นท่านก็ใช้เวลาในการเรียนรู้คู่ของท่านมาพอสมควร นะครับ โอเคคราวนี้ นะครับเนี่ยดาวราหูมาสถิตทุปัตตนิส่วนดาวพฤหัสเนี่ยแต่คู่ในช่วงช่วงนั้นเนี่ย ดาวราหูเล็งรักมักมีมือที่สาม นะครับก็ขอให้ระวังเรื่องนี้ด้วย ส่วนดาวพฤหัสเนี่ยก็จะอยู่ภพสุภะก็เป็นความสุขความเจริญคู่ของท่านก็ อบอุ่นให้การช่วยเหลือชิวๆความสัมพันธ์สบายๆนะครับถ้าท่านไม่ไปหลงกับราหูก็ไม่เป็นไร นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ดาวราหูมันย้ายออกนะครับดาวเสาร์จากภพบุตตะสถิตภพปัตตนิและดาวราหูเป็นสถิตภพอริเขาจะกลับกันนะดาวราหูเนี่ยเขาจะกลับภพอริของเขาส่วนดาวเสาร์จากภพบุตตะภพปัตตนิ นะฮะเนี่ย ตรงนี้บุตตะมาสถิตอริ มาสถิตปัตตนิ ส่วนดาวพฤหัสจะไปภพกัมมะก็หมายความว่าถ้าเป็นท่านคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยคู่ของท่านเนี่ยก็จะไป ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมหรือเรื่องงานซะส่วนใหญ่ หรือเป็นจะมีเรื่อง คู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาเกี่ยวนะครับ จะมีคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาใหม่ๆแต่การเข้ามาครั้งนี้เนี่ย จะค่อนข้างจะมีแรงกดดันเข้ามานะครับมีแรงกดดันเป็นบุตตะไง แต่เป็นดาวเสาร์ไงนาริ ทำให้ท่านค่อนข้างอึดอัดนะครับมีคู่ค้าคู่สัญญามาใหม่แต่ค่อนข้างจะเคี่ยวลากดินพอสมควร หรือว่าตัวคู่ค้าคู่สัญญาท่านมีความไม่พร้อมอะไรบางอย่างมันเป็นดาวเสาร์ครับดาวโทษทุกข์ นะครับได้ความอึดอัดและล่าช้า อ่ะเราก็มาดูเรื่องความรักกันส่วนถ้าพูดพูดตรงนี้เลยละกันส่วนดาวพฤหัสเนี่ยก็คนรักก็จะเกี่ยวเรื่องงานงานเนี่ยมันจะมีงานงานทั้งมีเกี่ยวกับ ก่อให้เกิดรายได้และไม่ก่อให้เกิดรายได้บางอย่างก็จะทำกิจกรรมร่วมกันเยอะ นะครับ ในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาคมเนี่ย อือฮึ ดาวเสาร์ที่มะเร็งรักให้ผลยังไงกับความรักบ้าง แทบทุกลัคนาจะเป็นอย่างนี้หมดหนึ่งความสัมพันธ์ toxic หรือความรักกลายเป็นพิษอันนี้คือหนักสุดเรียงจากหนึ่งไปถึงห้าข้อหนึ่ง ความรักมัน toxic หมายความว่าอย่างไรก็คือหมายความว่า เกิดความคาดหวังกันมากขึ้นคือเขาคาดหวังกับท่านแต่เขาไม่ยอมให้ท่านคาดหวังกับเขา ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ทำไมไม่ทำแบบนั้นมันอึดอัดไหม เอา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 เราไปเปรียบเทียบมันมั่งทำไมแฟนคนนู้นเขาดีทำไมคนนักคนนี้เขาทำได้ทำไมไม่ทำให้มันดีกว่านี้ เขาคาดหวังให้ท่านทำแต่ว่าท่านอาจจะทำได้บ้างไม่ได้ได้มันทำให้ท่านอึดอัด เออ มันไม่ได้เกิดจากการถ้าคนเราถ้ามันรักกันมันเต็มใจทำให้กันแต่อันนี้คือการไปกดดันกันอะ อ่าแบบต่อรองหรือกดดันกันมันทำให้ความรักมันเกิดความอึดอัด นะครับหรือเกิดการเปรียบเทียบกับแฟนคนอื่นหรือคนรักคนอื่นอันนี้หนัก toxic อีกแบบนึงคือการหึงหวงกัน การหึงหวงการหวาดระแวงการจ้องจับผิด เนี่ยมัน toxic ไอ้แหละลองลงมาทุกลองลงมาคือความรักทำให้เป็นห่วงหรือเป็นกังวล ที่ใดมีรักที่นั่นเป็นทุกข์ครับ เรารักเขาเราย่อมห่วงเขาเมื่อเขามีปัญหาเขามีคดีความเขาไปมีเรื่องมีราว นะครับหรือเขาเจ็บป่วย เขาโดนคนอื่นเขาหลอกโดนเขาทำร้ายมา มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำให้ท่านเป็นห่วงเพราะท่านห่วงท่านก็ทุกข์ นะครับความรักมักกลายเป็นทุกข์นะครับดาวเสาร์ นะครับข้อสามรองลงมาลองลงมาจากแบบแรกคือเหตุปัจจัยภายนอกมากดดันอย่างเช่นเศรษฐกิจมันไม่ดี ทำให้เออจะแต่งงานก็ไม่ค่อยมีเงินจะอยู่ร่วมกันก็ไปกันยากอยากจะมีลูกก็ไม่ค่อยอยากมี จะขยายครอบครัวหรือจะทำอะไรมันก็เซ็งอ่ะ หรือดูครอบครัวกีดกัน หรือไปอยู่ในที่ทำงานที่เขาห้ามห้ามมีความสัมพันธ์ในกันในที่ทำงานอ่าเหตุปัจจัยภายนอกกดดันเกิดความล่าเชิญสถานการณ์ทำให้ความสัมพันธ์ท่านล่าช้าจะพัฒนาจะเปิดตัว ครอบครัวไม่ถูกกันบ้างอะไรแบบเนี้ย เออพัฒนากันยาก แต่งงานจะแต่งงานกันก็อาจจะต้องดีเลย์ออกไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ามีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ ไปกันได้ยากและอึดอัดนะครับอันนี้ก็คือทุกข์รองลงมา มาข้อที่สี่เนี่ยกลางๆหน่อยก็คือคนโสด คนโสดจะมีเจอคนที่มีลักษณะเป็นดาวเสาร์ลักษณะดาวเสาร์เป็นไงหนึ่งมักจะเป็นคนจนเป็นดาวแห่งการทุกข์ยาก จนมั่งละ แก่มั่งละหรือร่างกายไม่สมประกอบหรือพิการนะครับ หรือขี้เหร่ อ่า นะครับหรือเป็นม่ายหรือสถานะสถานะที่คนแก่เนี่ย คุณอย่าลืมเนี่ยคนที่จะมาแก่ส่วนใหญ่ก็เคยแต่งงานมีผัวมีเมียกันมาแล้วทั้งนั้น นะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เยอะไปตำหนิมานะครับจะคล้ายๆราหูหน่อยๆตรงนี้ นะครับคนโสดเวลาคนเจอเนี่ยบางคนก็หล่อแต่ก็จนเหลือเกินบางคนมีตังค์แต่ก็แก่แก่ นะครับหรือไม่ก็เจอแบบว่าคนแบบเออ ตามีร่างกายที่ไม่สมประกอบบางส่วน นะครับ อ่าก็มารักก็มาชอบท่านนะฮะ หรือ เอ่ออายุน้อยแต่ว่าก็ ก็ทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ มาเป็นภาระท่านอ่ะ เออมาทำให้ท่านเหนื่อยอ่ะงี่งี่เง่าเง่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวปากหมาด้วยฮะขี้บ่น นะ คนรักขี้บ่นนะส่วนข้อที่ห้านี่คือสบายสุดคือคนที่ไม่มีความรัก ในกรณีข้อที่ห้าเนี่ยจะสบายสุดแล้ว นะฮะ คือท่านท่านท่านอาจจะเป็นคนที่เป็นนักเอ่อนักบวชหรือวิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ยคนที่ไม่มีความรักหรือไม่มีคู่ถือเพศพรหมจรรย์ไม่มีคู่ครองหรือคนที่ ปฏิบัติธรรมหรือบนบ้างานในมันไม่สนใจความรักดาวเสาร์ก็จะไม่มีแทบจะไม่มีผลเลยยกเว้นก็จะเป็นเรื่องคู่ค้านิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะฮะแต่ความรักส่วนตัวจะไม่มีดังนั้นในห้ากรณีเนี่ยก็ใครเจอหนึ่งก็หนักหน่อย ใครอยู่สี่ห้าก็เบาก็เบาสี่ก็เสมอตัวห้าก็เบาเลยไม่มีอะไรต้องเสียเลยนะครับ ก็เนี่ยสถานการณ์ก็เป็นอย่างนี้ท่านก็ไปพิจารณากันเอาเอง